เรียบร้อยครับดาบ Saber ผม โอเคเรียบร้อยครับได้ค่าหัว 5,000 ด้วยแล้วเดี๋ยวมาดูกัน และตอนนี้ผมก็ได้ดาบ Saber มาแล้วนะครับเป็นดาบแชงคูดนะยังไม่ได้อัปเกรดอะไรนะครับ และคลิปนี้ผมก็จะมาทำให้มันกลายเป็น V2 นะครับก็คือขั้น 2 ส่วนดาบได้มายังไงเดี๋ยวทำคลิปแยกไปนะครับเงื่อนไขแรกนะครับในการทำดาบอันดับแรกเลยค่าหัว1ล้านครับนี่คือเงื่อนไขที่คุณต้องเคลียร์ก่อนอันดับแรกนะครับส่วนอันดับที่2หลังจากได้ค่าหัว1ล้านแล้วใช่ไหมครับ คือการฆ่าผู้เล่นให้ได้ค่าหัว ฆ่าผู้เล่นให้ได้ค่าหัวคือเอาจริงนะมันยากอยู่นะครับเพราะว่าบางทีเราไปเจอแบบคนเวลตันอะไรอย่างเงี้ยเจอคนเวลใกล้เคียงกันอ่ะมันน้อยนะแต่เดี๋ยวก่อนหน้านั้นเดี๋ยวเราไปดู skill ดาบก่อนที่จะเป็น V2 ก่อนนะตอนนี้เป็นค่าพลังที่ผมฟาร์มจนค่าหัว1ล้านแล้วนะครับก็ประมาณนี้ผมจะใช้ปืนด้วยกับดาบนะครับซึ่งผมฟาร์มบนเกาะสกายแลนด์นะครับสลับเซิร์ฟไปตีบอสนะครับแค่นั้นเรามาดูรีวิวดาบก่อนนะครับก่อนที่จะไปทำเป็น V2 นะ skill แรกครับ Deadly Rush กด Z จะทำการพุ่งไปนะครับพุ่งไปแล้วก็ฟันศัตรูซึ่งศัตรูถ้าโดนใช่ไหมมันก็ติดตามไปด้วยนะแล้วก็จะอยู่ตรงข้างหน้าเลยคือมันจะอยู่ตรงหน้าเลย ก็ประมาณนี้ ก่อนจะอัปเดตอะมันจะเป็นเกลียวนะครับ ก็ประมาณนี้พุ่งเข้าไปส่วน skill ที่2นะครับ Triple Slash นะครับก็คือฟันออกมาทั้งหมด3แฉกนะครับทับกันอะ เนี่ย3แฉกใช่ปะ ก็ประมาณนี้ก่อนที่จะทำให้เป็น V2 อันนี้ 1,200 triple เท่าไหร่460ไม่เป็นไรเราลองกันเลงละ โอเคเดี๋ยวมาดูกัน โอเคครับก่อนจะไปทำผมมีบางสิ่งบางอย่างที่อยากจะลองเหมือนกันคือก่อนหน้านั้นอะเป็นอดีตหลักใช่ไหมผมใช้ดาบอะกินผลพระเข้าไปผมกินผลพระแล้วก็ใช้ดาบนะครับไปร่างเป็นพระแล้วก็ใช้ดาบไล่ฟันนะครับคือมันทำง่ายแต่ตอนนี้ผมเลยอยากลองดูถ้าสมมติเราไม่ใช้ดาบในการฆ่าคนอะมันจะได้ไหมแต่ว่าเราใส่ไว้นะครับ เราก็จะมาลองดูกันผมก็เลยอัพปืนไว้ด้วยเพื่อที่จะได้ลองดูนะว่าถ้าไม่ใช้ดาบในการฆ่ามันจะได้ไหม M M อุ้ยพอดีเลยซึ่งตอนนี้ผมก็เจอผู้เล่น1คนนะครับซึ่งเขาค่าหัวกับเลเวลพอๆกันเลยนะครับจริงนะค่าหัวประมาณเนี้ยมันจะเวลประมาณ600นะครับ เลเวลเขาประมาณ500ถึง600ครับถ้าเขามาฟาร์มก่อนนี้นะซึ่งมันพอดีเลยแล้วผมเจอผมหานานมากเดี๋ยวลองคุยกับเขาก่อนว่าเขาจะให้เราทำหัวไหมนะแต่ถ้าเขาไม่ได้ทำเดี๋ยวผมจะลองเลยผมจะฆ่าเขาเลยนะครับแต่อันเนี้ยเดี๋ยวเราบอกเป็นมารยาทเฉยๆนะเพื่อเขาช่วยเราได้แต่ประเด็นคือเขาไม่ตอบผมนะครับ ไม่ตอบใช่ไหม ปึ๊บ ได้ไหม เรียบร้อยครับ ดาบ saber ผม ไม่จำเป็นต้องใช้ดาบ saber ฆ่าก็ได้ แต่เราต้องถือดาบ saber ไว้ เมื่อกี้มันขึ้นแล้วว่า saber ผมอะอัปเกรดแล้ว นี่ไงเรียบร้อย โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูรีวิวกันว่า V2 จะเป็นยังไงนะครับ โอเค skill แรกนะครับ Lady Rush ปกติจะฟันเป็นเส้นตรงเลยนะครับ แล้วก็ต้องโดน monster แต่ว่ารอบนี้นะครับ จะปล่อยคลื่นดาบด้วยเป็นตัว X นะครับ สองคลื่น ประมาณนี้ ส่วน skill X ก็เหมือนจะแค่เพิ่มความใหญ่หรือเปล่านะ แล้วก็เพิ่มความแรงนะครับ ซึ่งมันก็คือเพิ่มแฉกขึ้นมานะครับ จาก 3 เป็น 4 นะครับ ประมาณนั้น เดี๋ยวเรามาลองใช้กับ monster นะครับ ปกติแล้ว skill แรกนะครับ ถ้าใช้กับ monster ใช่ไหม มันจะพุ่งเข้าไปนะครับ แล้วก็ศัตรูอ่ะจะโดนปาดแล้วก็จะอยู่ด้านหน้านะ คือเราสามารถกดตีได้ฟรีหนึ่งครั้งเลย เดี๋ยวมาดูกันว่ารอบนี้จะเป็นยังไง โห ก็แรงขึ้นเยอะนะ แต่เดี๋ยวเอาใหม่ เฮ้ย รอบนี้เหมือนมันทะลุเฉยๆเลยนะครับ คือมันไม่ได้แบบดัน monster ไปด้วยอะ ปกติมันจะดัน monster ไปด้วยนะครับ ใช่ไหม มันไม่ดัน monster ไปนะครับ ซึ่งความแรงเพิ่มขึ้นมา 200 ไม่ดัน monster ไม่ดัน monster นะครับ ใช่ไหม โอ้โห แม่งโคตรแรง ถ้าโดนเต็มๆมาโคตรแรง 2,400 มันไม่ได้ดัน monster ไปแล้วนะครับ มันปรับใหม่ละ แบบ โอ้โห รู้สึกเสียดายมากนะ แต่ว่ารวมๆแล้วถือว่าแรงมาก ถือว่าแรงเลยแหละ คือเหมือนวิ่งปาดไปใช่ไหม แล้วแบบมันโดนหลายทีนะ แต่ว่ามันก็โดนทีเดียวอะ โอเค แต่โดนจังๆ คือเป็นแรงมากนะครับ 2,000 อัพเลย ก็ถือว่าดีขึ้นนะ แบบบางทีเราใช้ไม่ถึงระยะมันอะอย่างเงี้ย มันก็ยังโดน skill ขึ้นดาบอยู่นะ ส่วน skill X อะก็แรงขึ้นแบบเวอร์มาก แล้วก็มันจะไกลขึ้น โดยรวมก็ประมาณนี้ ถือว่า มันเพิ่ม damage ครับ ส่วนอันที่2คือไม่รู้นะว่ามันดีขึ้นหรือเปล่า เพราะว่าปกติ V1 อ่ะ มันจะดันศัตรูไปด้วย แล้วก็จะอยู่ด้านหน้าเราด้วยตรงเนี้ย แต่ตอนเนี้ยมันไม่อยู่นะครับ มันทะลุผ่านไปเลย ส่วน skill X ก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเยอะ เพิ่ม damage แล้วก็เหมือนจะทำให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ อลังการขึ้นแค่นั้น สำหรับดาบ V2 ก็ประมาณนี้ ซึ่งบอกเลยนะว่าทำโคตรยาก ผมกล้าพูดได้เลย การฆ่าคนเนี่ยทำยากมากนะครับ เราไม่จำเป็นต้องแบบยังไง ใช้ดาบฟันก็ได้นะ คือผมนึกว่าต้องใช้ดาบฆ่านะครับ ผมก็เลยมาลองใช้แบบบาซูก้า ลองฆ่าดูว่ามันจะได้ไหม ซึ่งถ้าสมมติมีใครเล่นผลใช่ปะก็ใช้ผลสู้ได้เลย ไม่จำเป็นต้องแบบใช้ดาบฟันนะครับ เอาง่ายๆเลยเราไม่จำเป็นต้องเล่นสายดาบก็ได้ เราเล่นสายผลก็ได้ หรือเล่นสายปืนก็ได้เนี่ยพอปืนยิงคนตายใช่ป่ะ ดาบ Saber อัปเกรดเลย ก็ประมาณนี้ครับสำหรับทำดาบ Saber V2 เดี๋ยวผมจะขึ้นดาบ V2 ก่อนจะอัปเดตกับปัจจุบันให้ดูเลยครับว่ามันต่างกันยังไงนะครับ